สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวจะมาต่อครับในเนื้อหาของตัวของ Tor Network นะครับผมก็ในวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อในส่วนของในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า proxy นะครับผมก็หลักการทำงานของตัว proxy เนี่ยก็คือแทนที่เราจะเข้าเว็บมันโดยไปถึงปลายทางได้โดยตรงเนี่ยเราก็ต้องผ่านตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวหนึ่งก่อนนะครับเพื่อที่จะตรวจสอบแล้วก็พาในจุดจุดที่ที่เราต้องการจะไปอะไรประมาณนั้นนะก็คือหลักการทำงานของตัว proxy ซึ่งไอตัวของโปรแกรม Tor เนี่ยสามารถตั้งค่าให้ใช้ในลักษณะที่เป็น proxy ได้นะครับเราก็ในความเป็น proxy เนี่ยคือเราก็สามารถตั้งค่าให้อยู่ในโหมดที่เรียกว่าเอ่อ transparent proxy ครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายกันนะว่าหลักการทำงานมันจะเป็นยังไงนะครับก็อันเนื้อหานี้จะค่อนข้างจะที่จะมีในส่วนของเอ่อรายละเอียดทางเทคนิคแล้วก็เอ่อการตั้งค่าที่ค่อนข้างเข้าใจยากสักนิดนึงนะครับผมก็อันนี้ก็ก่อนที่จะมาขั้นตอนนี้นะคือต้องมีความเข้าใจในเรื่องของเอ่อระบบเครือข่ายพื้นฐานมาก่อนนะครับแล้วก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการตั้งค่าพวก ไอ พี address พวกอะไรนี้เกี่ยวกับบนบน Linux เนี่ยมาถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับถึงจะมาเข้าสู่ขั้นตอนตัวนี้ได้โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคนะครับก็ก่อนที่จะไปต่อเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายหลักการทำงานของตัวเอ่อ Tor Proxy กันนะครับว่ามันการทำงานอย่างไรอย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยเราก็เข้าอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็อินเทอร์เน็ตก็ส่งสัญญาณมาที่ตัวอุปกรณ์ที่มีชื่อว่าเราเตอร์นะครับผมก็อันนี้เนี่ยผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็จะตอนที่ติดตั้งเน็ตเนี่ยก็เขาก็จะมีอุปกรณ์เป็นกล่องมานะตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งกล่องตัวนี้ก็มีหน้าที่แปลงสัญญาณจากจากผู้ให้บริการเนี่ยเข้ามาที่บ้านของเราแล้วก็เราก็ใช้เน็ตไปผ่านในตัวกล่องตัวนั้นนะครับซึ่งไอ้กล่องตัวนี้เราก็เชื่อมต่อกันผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเสียบเข้าไปโดยตรงก็สามารถใช้งานได้แล้วก็สำหรับคนที่แบบ อยากจะให้มือถือต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ตบ้านได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องมีอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Wi-Fi Hotspot นะครับผมก็เราก็เอา Wi-Fi เนี่ยมาต่อเข้ากับตัวเราเตอร์แล้วก็เราก็สามารถที่จะเอาโน้ตบุ๊กหรือมือถือมาต่อได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงข่ายพื้นฐานนะครับของตัวระบบอินเทอร์เน็ตในบ้านเรานะทั่วๆไปที่เราใช้ใช้กันนะครับผมก็จะมีประมาณนี้อ่าอันนี้เนี่ยเราก็เอาในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็นที่ชื่อว่า Tor Proxy เนี่ยเราก็จะมาทำการคั่นกลางกันระหว่างตัวอุปกรณ์ที่เป็นเราเตอร์แล้วก็ไปยังอุปกรณ์อย่างพวก Wi-Fi หรือเป็นหรือจะเชื่อมกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราโดยตรงนะครับผมก็ลักษณะผังก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ Proxy นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยคือเวลาเราจะเข้าอินเทอร์เน็ตหรือเข้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราจะออกเน็ตเนี่ยมันก็จะผ่านตัวอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Proxy ออกอยู่ตลอดนะครับก็เลยทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์เหล่านี้เนี่ยคือถ้าออกเน็ตเนี่ยคือมันก็ต้องมีอ่าพวกไอ ตัวของ Proxy เนี่ยมันก็จะมีกฎอะไรต่างๆนะครับซึ่งที่เราจะมาทำเนี่ยก็คือเราจะให้ตัว Proxy เนี่ยวิ่งเข้าผ่านเครือข่าย Tor นะครับผมก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือ พี ซี อะไรต่างๆที่เชื่อมเข้ากับเครือข่ายตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตผ่านในตัวของ Tor Network ได้ทันทีนะครับโดยไม่ต้องไปโหลดเบราว์เซอร์แยกของใครของมันนะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือมันก็จะดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเครื่องเหล่านี้เนี่ยวิ่งผ่าน Tor Network อย่างเดียวหรือจะใช้ผ่านอุปกรณ์หรือผ่านเครือข่ายปกติอะไรเงี้ยก็เราสามารถทำได้ก็ในตัวของของ Tor Proxy เนี่ยก็เรามีหลักการคร่าวๆประมาณนี้ครับก็ก่อนที่จะไปต่อเนี่ยคือเดี๋ยวเราจะทำการตั้งค่าตัวอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Tor Proxy ขึ้นมาเนี่ยดังต่อไปนี้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยคือเราจะใช้ตัวบอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับเราก็จะต้องมีในส่วนของเอ่อการรับตัวอุปกรณ์ในการรับส่งสัญญาณเครือข่ายทั้งหมดสองชุดด้วยกันก็คือมีการแลนสองใบนะครับโดยใบแรกเนี่ยจะรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตมาจากเราเตอร์นะครับผมโดยมีการตั้ง ไอ พี ในรูปแบบของ ดี เอช ซี พี นะครับซึ่งเอาที่เข้าใจก็คือในการแลนใบแรกเนี่ยจะรับ ไอ พี มาจากตัวของเราเตอร์มาโดยตรงนะไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรแล้วก็การแลนอีกใบหนึ่งนะครับผมก็จะมีการตั้งค่า ไอ พี เป็น ไอ พี ตัวนี้นะครับเป็น ไอ พี คงที่นะครับผมก็เราก็เดี๋ยวผมจะทำการต่อตัวของเราเตอร์ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับผมเชื่อมเข้ากับตัว Proxy ตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเซตให้ตัวอุปกรณ์เนี่ยมันออกเน็ตได้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยดีกว่านะครับว่าสิ่งที่ว่ามาเนี่ยมันมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับโอเคนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยคือเราก็เข้าสู่ระบบในตัวของเอ่อเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่เราทำการตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยคือเราก็ได้ทำการตั้งค่าในส่วนของ ไอ พี address ของตัวแลนทั้งสองใบนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยในส่วนใบแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ wireless นะครับผมรับสัญญาณ Wi-Fi จากเราเตอร์หลักของบ้านนะที่มาจากผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็ได้ ไอ พี หมายเลขนี้มาซึ่ง ไอ พี ตัวนี้คือเราก็ไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรกับตัวตัวบอร์ดนะครับได้ ไอ พี อะไรมาก็ได้ตามนั้นก็ทำให้บอร์ดตัวนี้ออกเน็ตในลักษณะที่เป็นปกติให้ได้ก่อนนะครับถึงจะไปต่อได้เราก็จะมีตัวนี้ครับเป็น อี ที เอช ศูนย์ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแลนที่เป็นสายสายแลนนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเราก็จะทำการตั้งค่า ไอ พี นี้เป็นค่าคงที่นะครับผมเป็น ไอ พี หมายเลขนี้นะครับผมอันนี้คือเราต้องตั้งเตรียมไว้ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะค่อยไปต่อนะครับผมก็มันจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็ก่อนอื่นก็ติดตั้งในส่วนของแพ็กเกจตัวของ Tor นะครับผมก็คำสั่ง sudo apt ไว้ว่า install แล้วก็ Tor นะครับผมก็เราก็ทำการติดตั้งในส่วนของตัวแพ็กเกจ Tor ให้เรียบร้อยนะผมก็สำหรับคนที่ตามมาจากใน วิดีโอที่แล้วนะครับผมก็ใช้ตัวแพ็กเกจตัวเดียวกันนะครับผมก็สามารถติดตั้งใช้งานได้เลยนะต่อมานะครับก็เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าในส่วนของอตัว Tor Network กันนะว่าเราจะเปิดในส่วนของ Proxy อย่างไรนะครับผมก็ใช้คำสั่ง sudo nano เว้นวรรค nano นะครับ slash etc slash tor slash torrc นะครับผมแล้วเปิดขึ้นมานะครับผมก็มาขั้นแรกเนี่ยก็ให้เราเปิดในส่วนของบรรทัดนี้เลยนะครับผม sock port นะครับผมแล้วก็เว้นวรรคเก้าศูนย์ห้าศูนย์ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปิดให้ตัวของ Tor Network เนี่ยวิ่งเข้าผ่านไอตัวของ Proxy หมายพอร์ตหมายเลข เก้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับผมซึ่งไอพอร์ต เก้าศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ไปเปลี่ยนเป็นเลขอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าเก้าศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยมันเป็นพอร์ตหมายเลขมาตรฐานนะครับของตัว Tor Network นะครับที่เป็น Proxy เราก็จำในส่วนของตรงนี้ไว้นะครับเราก็จะมีตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้มีอยู่ในตัวหนังสือนะครับก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับแล้วก็เพิ่มเงื่อนไขดังต่อไปนี้เข้าไปนะครับผมก็ทำตามได้เลยก็จะมีคำว่า VirtualAddrNetwork นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น ไอ พี address นะครับผมก็ ไอ พี ตัวนี้มันเป็น ไอ พี ที่ตัวของตัวโครงข่าย Tor เนี่ยเขาใช้นะครับผมซึ่งอันนี้เราเป็นค่าตายตัวเลยนะครับก็สามารถที่จะลอกตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็คือ AutomapHostsSuffix นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวตัวชื่อนะครับตัวโดเมนนะครับผมก็จะเป็นจุด onion แล้วก็มีจุด exit นะซึ่งไอไอตัวนี้เนี่ยคือในวิดีโอที่แล้วเราก็อธิบายไปแล้วนะจุดที่เป็นจุด onion นะครับก็ซึ่งไอตัวนี้เราก็เซตให้ proxy เนี่ยวิ่งในตัวของ onion ให้เราด้วยนะครับผมก็จะได้ใส่ในตัวของ address เข้าไปได้เลยแล้วก็ auto map host on resolve นะเว้นวรรคหนึ่งอันนี้ก็ค่าเดิมเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้นะครับผมเป็น transparent port นะครับ transport แล้วก็อันนี้เนี่ยคือเป็น address ไอ พี address ของตัวการ์ดแลนนะครับผมที่เราจะใช้งานนะครับผมเออไม่ใช่ไอตัวของที่รับเน็ตมานะครับผมอย่าลืมว่ามันมีอยู่สองฝั่งนะของฝั่งที่รับเน็ตมาจากเราเตอร์ก็จะเป็นอีก ไอ พี หนึ่งส่วน ไอ พี ตัวเนี้ยก็จะเป็นอีกอีกตัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมผมแล้วก็พอร์ตหมายเลข เก้าศูนย์สี่ศูนย์ นะครับผมก็จริงๆแล้ว เก้าศูนย์สี่ศูนย์ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นค่าอะไรก็ได้แต่นี้ว่าเอ่อ เก้าศูนย์สี่ศูนย์ มันจะมันก็จะพ้องกับไอตัวของ เก้าศูนย์ห้าศูนย์ ที่เป็น proxy เมื่อสักครู่นี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่า ดี เอ็น เอส นะครับผมก็เป็นอ่า ไอ พี เบอร์เดียวกันแล้วก็พอร์ตหมายเลข ห้าสามห้าสาม จริงๆใช้ ห้าสาม อย่างเดียวก็ได้นะครับผมไม่ไม่มีปัญหาหรือจะเป็นเลขอื่นก็ได้นะครับผมแต่ให้เข้าใจว่าเอออันนี้คือเป็นพอร์ตของ ดี เอ็น เอส นะครับแล้วก็ เก้า เก้าศูนย์สี่ศูนย์ เป็น Transparent แล้วก็จะมี เก้าศูนย์ห้าศูนย์ ที่เป็น Proxy นะครับผมก็จะมี สาม ตัวที่เราอ่าส่วนที่เป็นสำคัญนะครับส่วนที่เหลือพวกนี้อันนี้คือเป็นค่าตายตัวนะครับที่อ่าที่เราลอกไปได้เลยนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตั้งค่าตัวของ Tor นะครับผมก็เสร็จแล้วก็กด Ctrl O นะครับแล้วก็ Ctrl X เสร็จแล้วครับก็สั่ง restart ในตัวของ Service นะครับของ Tor นั่นเองใช้คำสั่งนับ sudo เว้นเว้นวรรค systemctl restart แล้วก็ Tor นะครับผมเสร็จแล้วกด enter โอเคนะครับผมก็ในส่วนของ Tor proxy เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะนำในส่วนของ proxy เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปดูในส่วนของฝั่งไอตัวเครื่องลูกนะครับที่เชื่อมต่อเข้ากับตัวของเอ่อของตัว Tor proxy ตัวนี้กันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรโอเคนะครับผมก็อันนี้เนี่ยคือเราก็เข้ามาสู่อีกเครื่องหนึ่งนะครับที่เราจะมาทำการตั้งค่ากันนะครับผมก็ในตัวนี้เนี่ยคือเรามาที่ในส่วนของเบราว์เซอร์นะครับผมก็ในตัวอย่างก็จะเป็น Firefox นะแล้วก็ให้เรามาที่ setting นะครับผมเราก็มาที่ในโหมดของในโหมดของตัวนี้ครับ Network Setting นะครับผมลงมาล่างสุดเลยกด setting แล้วก็มาที่แท็บในส่วนของ Manual Proxy Configuration นะครับผมแล้วก็ใส่ที่เป็นนี่นะครับ sock นะครับ sock host นะครับผมแล้วก็เราก็ใส่ ไอ พี address ในตัวของตัว Tor proxy ที่เราตั้งค่าไว้นะครับผมนะแล้วก็พอร์ตหมายเลข เก้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับผมแล้วก็ติ๊กในส่วนของ sock วี ห้า นะครับผมแล้วกดโอเคเลย ก็เพียงเท่านี้นะครับผมก็เว็บเบราว์เซอร์ Firefox ตัวนี้นะครับก็ก็จะวิ่งเข้าตัวของ Proxy Server ที่เป็น Tor Network เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเช็คผลลัพธ์กัน โอเคนะครับผมก็ในส่วนของการตั้งค่าตัวของ Proxy ก็จะเรียบร้อยแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับผมถ้าเอออันนี้เว็บเช็คว่าเออตอนนี้คือเราวิ่งผ่านโครงข่าย Tor Network แล้วนะก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับผมก็ในส่วนของการตั้งค่า Firefox มันก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับ Firefox นะครับผมก็จะมีตัว extension นะครับที่มีชื่อว่า Foxy Proxy นะครับผมก็สามารถที่จะติดตั้งได้นะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ Foxy Proxy Standard แล้วก็ ตั้งค่ามันนะครับผมก็วิธีการใช้งานก็จะมีหน้าตาแบบนี้แล้วกด add เข้าไปนะครับผมแล้วก็ตั้งชื่อแล้วก็ใส่ Proxy Type เป็น sock ห้านะครับผมแล้วก็ใส่ ไอ พี ของตัว Proxy Server ที่ที่ต้องการนะครับ ที่เราตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับเราเราพอร์ตหมายเลขเก้าศูนย์ห้าศูนย์นะครับผม username password ก็ไม่ต้องใช้นะครับผมซึ่งไอตัวของ extension ตัวนี้มันดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะตั้งในส่วนของ pattern ได้นะครับว่าเมื่อเราเปิดตัว proxy แล้วเนี่ยเราจะให้เว็บอะไรเข้าบ้างเว็บอะไรที่ไม่ต้องใช้ proxy อะไรเงี้ยเราสามารถที่จะตั้งกฎในส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับผมในส่วนของ extension ตัวนี้นะครับตัว Foxy Proxy ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคก็ในส่วนของ Tor Proxy นะครับในขั้นตอนแรกก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคต่อมานะครับผมก็เราจะไปดูในส่วนของเครื่องลูกอีกตัวหนึ่งนะครับที่เราได้ทำการได้ต่อเข้ากับตัวของไอ้ก็คือเครื่องตัวนี้นะครับเชื่อมต่อเข้ากับตัวเราเตอร์ตัวนี้ไว้นะครับเราจะต้องมาตั้งค่าในส่วนของเราเตอร์ตัวนี้นะครับให้ทำการเชื่อมต่อเข้ากับตัว Tor Proxy นะครับว่าเออเราจะต้องตั้งค่าอะไรมันยังไงแล้วเครื่องตัวนี้เราต้องทำอะไรมันหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันโอเคครับก็ในส่วนของอ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่เราต่อเข้ากับตัวเราเตอร์เอาไว้นะครับเราเตอร์ตัวนี้ใช้ของรุ่นนี้นะครับผมก็เราก็ได้ทำการเชื่อมต่อในส่วนของตัวของเราเตอร์ตัวนี้ก็ไปเสียบกับช่องแลนของเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยเราจะเสียบไว้ที่ช่อง WAN นะครับของตัวเราเตอร์นะครับผมเราก็ต้อง ตั้งค่าในส่วนของ WAN ตัวนี้ ซึ่ง WAN ตัวนี้เราก็เซตเป็น static ไอ พี นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งให้ไอตัว proxy ของเราแจก ไอ พี นะครับ เราก็ ไอ พี address นะครับผมก็ตั้งในส่วนของตัวเลขสามจุดหน้าให้ตรงกันนะครับ ก็คือในตัวของ proxy เนี่ยเราเซตไปเป็นจุดหนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งห้าห้าจุดหนึ่งนะครับ แต่นี้ก็จุดหนึ่งเนี่ยเราเราใช้ไม่ได้อยู่แล้ว เราก็ตั้งเป็นจุดสิบจุดร้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ได้ subnet มาก็ประมาณนี้ แล้วก็ default gateway ก็ชี้ไปที่ในตัวของตัว Tor Proxy นั่นเองนะครับ แล้วก็ ดี เอ็น เอส ดี เอ็น เอส ก็ใช้อันเดียวกันนะครับ เพราะว่าเราสั่งให้ตัว proxy เนี่ยมันชี้ ดี เอ็น เอส ด้วยนะครับผมก็เสร็จแล้วกดในตัวของ apply นะครับผมก็เราจะทำแค่นี้เนี่ยก็จะทำให้ในตัวของ router เนี่ยมันคุยกับตัวของ proxy ได้แล้ว แต่ว่ามันยังไม่จบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปตั้งค่าในตัวของ Tor proxy ต่อนะครับ ว่าเออเราจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะครับ โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเรากลับมาสู่ผังไอ้เมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราพูดกันนะครับ ก็ในปกติแล้วเนี่ยคือเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะต่อเน็ตเนี่ยมันก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านในส่วนของการเชื่อมต่อมาตรฐานนะครับผมซึ่งไอ้ Tor Proxy เนี่ยเราเปิดพอร์ตหมายเลข เก้าศูนย์สี่ศูนย์ อะไรพวกนี้ซึ่งมันไม่ใช่การเชื่อมต่อแบบมาตรฐานนะครับก็เวลาถ้าเราตั้งค่าตัวนี้ไปเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาคือมันจะออกเน็ตไม่ได้นะครับผมเราก็ต้องทำการตั้งค่าให้ไอ้การเชื่อมต่อในรูปแบบของมาตรฐานเนี่ยเลี้ยวเข้าไปหาในส่วนของ proxy ที่เราตั้งค่าไว้ก่อนนะครับไม่งั้นมันจะออกเน็ตไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะต้องตั้งค่าอย่างไรนะครับโอเคก็กลับมาที่หน้าตัวของตัวเครื่อง proxy ที่เราตั้งค่าไว้นะครับผมก็เราต้องตั้งค่าในส่วนของตัว firewall นะครับผมก็โดยใส่เงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับผมก็ใส่ตามนี้เลยนะครับผมก็คือใช้คำสั่งนะครับ sudo เว้นวรรค iptable เติม s นะครับแล้วลบ t แล้วก็เป็นวรรค nat นะลบ a เป็นวรรค PREROUTING นะครับผมอันนี้เป็นตัวใหญ่เลยนะครับแล้วลบ i eth ศูนย์นะครับ interface ก็ตัว eth ศูนย์ก็คือตัวนี้นะครับตัวที่เราจะเราเซตเป็น ไอ พี คงที่เอาไว้นะครับเราก็ ลบ p udp อันนี้พอร์ต ห้าสิบสาม นะครับผมแล้วก็ลบ j แล้วก็เว้นวรรค d REDIRECT นะครับแล้วก็ to port ห้าสามห้าสาม อันนี้เป็นคำสั่งนี้นะครับผมเป็นการตั้งค่า firewall ของตัว proxy นะครับให้รู้ว่าพอร์ตหมายเลข ห้าสิบสาม เป็นแบบ udp ให้ทำการเลี้ยวนะไปที่พอร์ตหมายเลข ห้าสามห้าสาม ที่เราเซตในส่วนของ Tor เอาไว้นะครับผมซึ่งไอ้ udp พอร์ตหมายเลข ห้าสิบสาม เนี่ยมันก็คือ ดี เอ็น เอส นะครับผมก็คือเมื่อตัวโปรแกรมเบราว์เซอร์เนี่ยเราพิมพ์ Google เข้าไปเงี้ยว่าตัวเบราว์เซอร์มันจะต้องไปหาตัวของ ดี เอ็น เอส ก่อนว่าไอ้ตัว Google เนี่ยมันได้ ไอ พี อะไรกลับมา ปกติเราก็คุยกันผ่านหมายเลข udp หมายเลข ห้าสิบสาม แต่เนื่องจากว่าเราต้องวิ่งผ่าน Tor เราต้องเลี้ยวไปที่พอร์ต ห้าสามห้าสาม ก่อนนะครับผมโอเคเสร็จแล้วกด enter ต่อมานะครับก็จะมีอีกหนึ่งคำสั่งก็คืออันนี้นะครับผม sudo เว้นวรรค iptable s ลบ t nat เว้นวรรคลบ a PREROUTING อ่าแล้วก็จุดที่เปลี่ยนก็คือลบ p tcp นะครับผมเราก็ลบ สอง r แล้วก็ syn นะลบ j แล้วก็ REDIRECT แล้วก็ to port เก้าศูนย์สี่ศูนย์นะครับผมก็คำสั่งนี้ก็อาจะบังคับเลี้ยวนะครับผมในส่วนของแพ็กเกจทั่วไปนะครับผมเข้าไปพอร์ตหมายเลข เก้าศูนย์สี่ศูนย์ นั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วกด enter ลงไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในการตั้งกฎในตัวของ firewall นะครับในตัวของ proxy นะครับเพื่อที่จะให้อ่ามันออกเน็ตได้นะครับผมซึ่งยังไม่จบในนี้นะครับผมอีกนิดนึงนะไอตัว ไอ พี table ที่ตั้งอย่างเงี้ยเขาที่ตั้งไว้เนี่ยนะมันจะทำงานได้นะจนฝ่าเราจะปิดเครื่อง ถ้าเราปิดหรือ restart ตัวบอร์ดเนี่ยตัวกฎที่เราสร้างไว้มันจะหายไปนะครับเราก็ต้องมีโปรแกรมเพิ่มเติมนะครับผมก็เราก็ติดตั้งแอปพลิเคชันแพ็กเกจที่มีชื่อว่า iptables persistent นะครับผมก็ใช้คำสั่งนี้ได้เลยนะครับผมเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยไอตัวของกฎที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยมันก็จะทำการบันทึกเอาไว้แล้วก็เวลาเปิดครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัติเลยครับก็ทำให้เราสามารถใช้งานได้สะดวกขึ้นนะครับโอเคนะครับผมก็ในส่วนของการตั้งค่า proxy ต่างๆทั้งหมดนะก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของผลลัพธ์ในการทำงานกันเลยดีกว่านะครับว่าเออมันเป็นอย่างไรนะครับโอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็มาเข้าสู่ในผลลัพธ์การทำงานแล้วนะครับผมก็หลังจากที่เราได้ตั้งค่าอะไรต่างๆกันมันมาค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็อันนี้เนี่ยเราต่อเน็ตผ่านตัวเราเตอร์มาอันนี้ก็คือเครื่องเรานะครับผมเนี่ยเป็น ไอ พี หนึ่งสองสองนะต่อกับตัวเราเตอร์นะครับผมอันนี้แล้วก็อันนี้ก็ไปคุยกันกับตัวบอร์ดที่เราตั้งเป็น proxy เอาไว้นะครับผมตอนนี้การเชื่อมต่อก็ขึ้นเชื่อมต่อแล้วนะครับผมก็ค่าตามนี้นะแล้วก็อันนี้ก็มีเครื่องมาเชื่อมต่อก็คือมีเราแค่เครื่องเดียวนะก็เดี๋ยวมาเช็คกันเลยนะครับว่าว่าไอตัวของเน็ตที่เราออกไปเนี่ยมันใช้ในส่วนของ Tor Network จริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำการเข้าสู่เว็บของเช็คในตัวของ Tor Network เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับผมก็นั่นหมายความว่าเครื่องตัวนี้นะครับได้เชื่อมต่อกับเครือข่ายของ Tor Network เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ในเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มาเชื่อมต่อนะครับผมเราไม่ได้ทำการตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับผมก็เป็นค่าเดิมๆที่ตัวระบบเขาเซตมาตั้งค่ามาให้นะครับผมก็เราไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะครับค่าเดิมของมันก็อันนี้นะครับก็ทำให้เราสามารถที่จะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับผมในการเข้าถึงเว็บไซต์หรือข้อมูลต่างๆผ่านในส่วนของ Tor Network ได้ทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับผมเราก็ทำแค่ Proxy อย่างเดียวนะซึ่ง Proxy เนี่ยก็ถ้าเราเอาอุปกรณ์มาต่ออะไรเงี้ยต่อเข้าเข้ากับเราเตอร์ที่เลยที่ได้เซตเอาไว้เนี่ยปุ๊บมันก็จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าเข้าโครงข่ายของ Tor ได้ทันทีก็โอเคนะครับผมก็สำหรับในเนื้อหาในตัวของ Tor Network นะครับก็จบแล้วนะครับผมก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ